รวมๆแล้วเนี่ยก็ยังอาจจะยังมีไม่ถึงแต่ว่าวิธีการเลือกนี่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คือดูจากนโยบายซะมากกว่านะครับ
อืมฮึ
เพราะว่าคำว่ากองทุนเนี่ยนะครับก็คือเขาเอาเงินเราไปซื้อหุ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในระหว่างทางไม่ว่าจะปีหนึ่ง5
ครับ
ปี10 ปี30 ปีเนี่ยตัวผู้จัดการกองทุนเขาก็จะมีการปรับ การลงทุนในตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืมฮึอืม
เรื่องที่จะต้องกำหนดไปว่าจะต้องถือถึง30 ปีเนี่ยมันคงไม่ได้เป็นประเด็น
อืมฮึ
นะครับเพราะว่าเขาก็
อ๋อ
ยังอาจจะเป็นได้ว่า หุ้นที่เขาถือในพอร์ตเนี่ยปีนี้ อีก3 ปีข้างหน้าเขาอาจจะมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
ครับ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาจะพิจารณาว่าหุ้นตัวไหนมีอัตราการเจริญเติบโตในอนาคตสูงกว่าเท่านั้นเอง
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ครับ
ทีนี้มันเอาถ้าเอาหลักคิดนะฮะไอ้ถึงขนาดไปบอกกองทุนไหนดีไม่ดีเนี่ยเอาหลักคิดทั่วๆไปอ่ะหรือเอาตัวอย่างรูปธรรมเอาอย่างผมพิจารณาว่าผมจะลงกองไหนเนี่ย
ค่ะ
โดยปกติเขาก็สมมติเป็นกองทุนหุ้นแล้วกันนะจะเป็นหุ้นแบบ
ค่ะ
LTF หรือหุ้นธรรมดาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็จะไปดู ตัวเลขเชิงสถิติสักนิดหนึ่งว่าผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง3 เดือน5 เดือนอย่างน้อยมันก็โชว์ผลงานในอดีตแต่มันไม่ได้ไปตอบโจทย์ในอนาคตก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยเราก็พอจะมีอะไรยึดจับหลักอะไรได้บางอย่างว่าละถ้าเขาบริหารกองทุนได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีเนี่ยมันก็น่าจะดีต่อในอนาคตล่ะ
อืม
แล้วเราก็ค่อยไปดูรายละเอียดของนโยบายการลงทุนเขาซึ่งมันจะเหมาะกับเราหรือไม่เนี่ยเราก็ต้องไปตอบคำถามเช่น คุณวิรวันบอกโหจะลงทุนยาวเลย30 ปีเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้หวังที่จะแบบจะหวังประเภทแบบได้ผลตอบแทนเร็วๆใช่ไหมก็
อ๋อค่ะ
สะสมไปเรื่อยๆอยู่แล้วก็อาจจะเลือกนโยบายการลงทุนที่เขาเลือกหุ้นดีๆหุ้นที่มันมีอนาคตไปไกลๆอ่ะคุณก็มองไป10 ปี20 ปี30 ปีข้างหน้าเนี่ยแนวโน้มเศรษฐกิจโลกมันไปในทิศทางไหน ใช่ไหมอย่างสมมติว่าวิธีคิดผมก็จะคิดเอ๊ะถ้าในอนาคตภาคของการสื่อสารยังดีอยู่พลังงานยังมีความจำเป็นสุขภาพมีความสำคัญ บริโภคยังโอเคอะไรแบบนี้มันก็เราก็ไปดูว่า นโยบายการลงทุนของกองทุนที่เรา shortlist มาแล้วเนี่ยมันเขาลงทุนในหุ้นกลุ่มที่เราสนใจพวกนี้ไหม นะฮะ
อ๋อ
ครับ
ซึ่งถามดูว่าผลตอบแทนย้อนหลังดูยังไงไปเปิดเว็บไซต์อะไรนะ
อ๋อ
morningstar.com นะคะ
morningstar.com นะฮะก็ดูได้
เขาก็มีดาวมีเดือนให้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้ว ตอนนี้แบบลงทุนในไทยเด็กเซ็ต50อะค่ะกองทุน
ไทยเด็กเซ็ต50อันนั้นมันจะเป็น ETF นะครับผม
อ๋อใช่ค่ะดีหรือเปล่าคะ
ฮะ อันนั้นคุณซื้อขายแบบ real time ได้ไงฮะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดถือระยะยาวอะค่ะ
อ่า ถือระยะยาว
ก็ง่ายดีไง
ก็ง่ายดี
คือเราก็ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรมาพิจารณาว่าตัวหุ้นใช่ไหมครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้มันก็เป็นไปตามดัชนี
อืมอืม ไปตามดัชนีเลย
นะครับถ้า
อืม
ครับ
เราคิดว่าประเทศของเรา จะมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีนะครับในภายภาคหน้าเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ยังมีความคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมฮึ
ก็ซื้ออินเด็กซ์นี่แหละง่ายดี
อืม
นะ
ไปกับอินเด็ก
อืม
ครับไม่ต้อง
ซ์เลย
มาพิจารณาว่าไอ้หุ้น
กลุ่มไหนอะไรอ่าใช่
บริษัทนี้มันจะอยู่จะไปอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
แต่นี้
เราไม่จำเป็น
ไอตัว ETF ไอตัวไอ TDEX เนี่ยก็คิดง่ายๆตอนเนี้ยหุ้นอยู่ที่1,198.53เขาก็จะไปคำนวณกลับมาเป็นไอตัว TDEX นะฮะแล้วมันก็จะขึ้นขึ้นลงล้อตามดัชนีหุ้นเลยแหละอืม
อืมค่ะมันก็จะมีโอกาสขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ อืม
มันก็มีช่วงโอกาสที่มันจะตกด้วยมันก็คงมีนะฮะแต่ว่า
อ่าใช่ ใช่ใช่
ถ้าเกิดคุณวิลาวันมีเป้าหมายไว้ว่า30 ปีก็ไม่น่าที่จะเป็นห่วงอะไร
อืม
แต่น่าสนใจอย่างหนึ่งอยากจะเรียนถามว่าทำไมถึงมองระยะยาวขนาดนั้นครับ
TDEX อ๋อ
มองถึง30 ปีใช่ไหมคะ
คือใช่ค่ะกะว่าจะเก็บไว้
ทำไมถึงมองยาวครับ
ออมเกษียณนะคะ
อืม
อ๋อโอเค
ออมไว้ใช้ในยามเกษียณ
แล้วไม่ได้ซื้อ RMF เหรอคะ
อ๋อพอดี ยัง ไม่ได้เสียค่ะคือว่า
เราไม่คิดว่าอนาคตจะเสียนะ
คือตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานอะค่ะ
อ๋อครับครับครับอืม
ก็ถูกต้องนะถ้าคิดอย่างนี้ก็ถูกต้อง
อืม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 
นะครับก็เนื่องจากว่ายังไม่มีรายได้เพราะนั้นจะไปซื้อ
ครับ
RMF ก็ทำไมถูกแล้ว
อืมอืมอืมฮะ
นะครับ ก็ลงในกองทุนหุ้นปกติไปดีกว่า
ครับ
ดีครับดี
อืม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณวิ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมอืม
ลาวัลย์
ครับแต่ก็ต้องนิ่งๆนะเราบอกตัวเองว่า30 ปีแต่ไม่ใช่เราดูทุกวันนะ
อืม
ครับแต่ว่าจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้คำว่าระยะยาวเนี่ยอันนี้เตือนไว้ก่อนบางคนเนี่ยไม่ได้หมายความว่า คำว่าระยะยาวไม่ได้หมายว่าใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ล็อกเกะเลยนะไม่ใช่
อืม
นะครับเราก็ยังต้องติดตามอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ
อืม
แต่อาจจะไม่ใช่ว่าทุกวันนะครับ
อืม
เพราะว่าโลกเราสมัยนี้มันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรทีเดียวนะ
อืม
โดยเฉพาะการลงทุนในตลาดหุ้นหรือแม้กระทั่งพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ
อืม
ก็ต้องรู้ข่าวไว้บ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วหรือต้องดูวันละ3 เวลานี้ก็อาจจะไม่มีความสุข
คือยาวก็ยาวจริงๆเนี่ยนะแต่ว่าต้องเลือกตัดสินใจตอนแรกด้วยพื้นฐานข้อมูลที่ค่อนข้างแน่นนะคุณดลวิทย์ว่าไหมคะ
ครับครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ 026414191 นะคะ SMS 4874101 นะคะเผื่อว่าใครอยากคุยต่อ
ครับ นี้ กลับมาในงานสัมมนาเนี่ย
สัมมนากันต่อ
การบรรยายเนี่ยนะจะมีอธิบายเรื่องเส้นทางการลงทุนการวางแผนกำหนดเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวพอร์ตการลงทุนอะไรนี่มีด้วยนะฮะ
มีครับมีครับ
อืม
ครับ
ครับ
ก็โดยปกติแล้วก็จะมีเป็นตัวอย่างไว้ให้นะครับ
อืมฮึ
แล้วก็มาถกกันก็ได้นะครับว่าเห็นว่ายังไงนะครับ
อืม อืม
อย่างเช่นว่าบางคนก็อาจจะชอบทางด้านเรื่องของโภคภัณฑ์เยอะหน่อย
อืมฮึ
นะครับ
อืม
ก็มาคุยกันว่าทองคำมองเป็นยังไงนะครับน้ำมันเป็นยังไง
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ก็มาเหมือนกันครับเป็นมาคุยกันดีกว่านะครับอย่าบอกว่ามาเลคเชอร์เลยเพราะว่าผมคิดว่า
อ่าฮะครับ ครับ
มีหลายมุมมองก็ดีแล้วก็ท่านผู้มาฟังเนี่ยก็จะได้จากหลายๆมุมมองครับ
อืม อืมนะฮะ
คุณผู้ฟังเองเนี่ยก็สามารถจะเล่าประสบการณ์การลงทุนนะหรือว่า
อืม
อะไรที่อยากจะแบ่งปันกันก็ได้นะจะได้เป็นเหมือนกับกรณีศึกษานะคะให้กับท่านผู้ที่อยู่บนเวทีได้
ครับ อืม
วิเคราะห์วิจารณ์กันด้วยนะคะ
หรืออย่างการวางแผนทางการเงินเนี่ยนะถ้าเอาตามสูตรของนักวางแผนเนี่ยมันก็มีหลาย
หลายสูตร
part นะที่จะต้องดูไม่ใช่มองการลงทุนอย่างเดียวนะมันต้องมองเรื่องการวางแผนภาษีการส่งมอบมรดกอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับครับใช่ครับ
นะ
ค่ะ
การทำประกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ในส่วนหนึ่งของการวางแผนอันนั้นก็คุณเรืองวิทย์คงจะพูดให้เห็นภาพใหญ่เพราะบางทีบางคนก็ลงทุนไปอย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะ
ครับ
อย่างมีกรมธรรม์ห้ากรมธรรม์เงี้ยอะไรเงี้ย
เพื่อนดิฉันไงที่เล่าให้ฟังมีแต่ประกันเต็มเอียดไปหมดเลยแต่ไม่เคยลงLTF
อืม
กับ RMF นะคะ
ครับ
ครับ
ก็ปีแล้วก็ได้ลงไปก็ยิ้มชื่นใจกันไปเนาะเอาไปที่คุณปิ๋วค่ะคุณปิ๋วสวัสดีค่ะ
อืม อืม
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะพอดีจะสอบถามนะคะคือสนใจจะลงทุนนะคะประมาณสัก3
ฮะ ครับ
ปีอะค่ะแต่พยายามอดทนนะคะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะถือเพื่อเกษียณนะคะ
3 ปี จะเกษียณแล้วเหรอฮะ
อ๋อยังนะคะพี่แต่ว่า
อ้าวโธ่
support เอาไว้อะค่ะตอนนี้ก็ประมาณสัก40ต้นๆแล้วอะค่ะ
อ่า
แต่ว่าอยาก
ฮะอ่า
ค่ะ
ลงแค่3 ปี
อาหาเผื่อไว้ก่อนนะคะดูว่าแนวโน้มมันจะเป็น
เขาพูดง่ายๆทดลองทดลองอ่า
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้ก็คือที่มองอยู่นะคะตอนนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของกองทุนนะคะ
ครับ
กับในส่วนของหุ้นเท่าตอนนี้ก็คือสนใจจะลงทุนในส่วนของเซ็ต50
อืม ฮะ
หรือว่าจะเป็นเซ็ตรู้สึกเขาจะมี20ตัวหรือ25ตัวนะคะคือ
อืม
เน้นหุ้นแบบเจ๋งๆเลยอะค่ะ
อืมฮึอืมฮึ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าสองตัวนี้นะคะ
อืม
แนวโน้มสองตัวนี้ตัวไหนผลตอบแทนที่ ดีกว่ากัน นะคะแล้วก็
อืม
ถ้าลงทุนในส่วนของทองคำนะคะ
อืม
แล้วก็การเทรดในตลาดหลักทรัพย์นะคะ
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับลงทุนในกองทุนนะคะ
อืม
ผลตอบแทนจะเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงนะคะผลตอบแทนไหนมันน่าสนใจกว่ากัน
อืม
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดีเราก็คืออาจจะมองไปไกลถึงว่าเผื่อเราก็เสียนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็
ครับ
มีแค่สองคนนะคะไม่มีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากว่าเผื่อ
อืม ครับ
support เอาไว้เวลา ไว้ที่เรา ชราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยช่วย
ครับ
อืม
แนะนำให้นิดหนึ่งนะคะ
อืม
ค่ะเพราะแนวโน้มว่าไม่แน่ใจเป็นไงเพราะตอนนี้ทองมันก็ค่ะ
เอ๊ะแล้วไป ครับ
มันก็โลโลลงไปเยอะ
แล้วไป ศุกร์นี้จะไปด้วยป่ะฮะ
เออคงไม่ว่างนะคะพอดีดูวันแล้วพอ้ดีไม่ว่างนะคะ
เอาละฮะโถเอ ย อืมครับครับ
ค่ะจริงๆก็สนใจนะคะเพราะอยากเข้าไปฟังดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืม
ค่ะตอนนี้ก็เลยว่าอยากจะทดลองเข้าไปดูในกองทุนหรือว่าเราจะเทรดในตลาดดีก็
เอ๊ะ
มีความรู้ระดับ
เคยลงทุนมาหรือเปล่า
แล้วลงทุนพวกกองทุนลดหย่อนภาษีอะไรไหม
ค่ะ
อ๋อไม่มีอะค่ะเพราะว่าเรา
มีไหมคะ
แล้ว
ทำการค้านะคะ
อ๋ออ๋อ
การค้าส่วนตัวก็เลยคิดว่าเราคิดว่าเป็นกองทุนตัวนี้คือเราไม่ต้องไปใส่ใจมากมายเนี่ยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะ ถือเป็นลักษณะ SET Index ตรงนี้หรือว่าอาจจะดูในเรื่องว่าถ้าเป็นลงทุนในตลาดหลักทรัพย์จริงๆอาจจะได้เงินปันผล
อืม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 
หรือว่าตอนนี้เห็นทองมันลงมาเยอะก็ไม่รู้ว่าแนวโน้มมัน
อืม
ทาง
ขึ้นไปแล้ว
จะเป็นยังไง
เลือกเยอะ
คุณขึ้นไปแล้ว
บ้างอะค่ะ
อืม
1,690อีกแล้ว
ค่ะคุณปิ๋วแต่ว่าส่วนตัวนี่เคยลงทุนอะไรมาก่อนไหมคะ
ค่ะ ก็ลงอะค่ะก็จะมีลงทุนพูดตรงๆว่าตอนนี้ก็ยังมีอยู่เซ็ตอยู่อะค่ะ
อืม
หมายถึงเป็นกองทุนหรือเป็นอะไรคะ
แล้วก็มีกองทุน